ก่อนอื่นก็สวัสดีครับของนักเรียนนะครับนักเรียนของม หนึ่ง ทุกคนนะเราต่อจากคลิปที่แล้วตรงนี้นะครับ ในคลิปนี้ครูจะมาพูดถึงนะทักษะการจำแนกประเภทนะครับตรงนี้ ในทักษะการจำแนกประเภทนั้นมันหมายถึงอะไรนะเราก็มาทำความเข้าใจนักเรียนดูตามเลยนะครับนักเรียนที่ดูตามคลิปนะเปิดดูตามเลย ทักษะการจำแนกประเภทก็หมายถึงนะครับการจัดแบ่งหรือเรียงนะลำดับของวัตถุนั้นนะสามารถจำแนกออกเป็นกลุ่มได้ตรงนี้ดูให้ดีนะครับตรงนั้น นะ โดยการจำแนกประเภทนั้นนักเรียนก็ต้องดูนะครับโดยเรามีเกณฑ์ในการแบ่งจำแนกประเภทนะ เรามีเกณฑ์ในการจัดแบ่งการจำแนกประเภทตรงนี้นะ เกณฑ์ดังกล่าวนั้นอาจใช้ความเหมือนหรือความแตกต่างกันนะ นะความเหมือนหรือความแตกต่างก็ดูลักษณะรูปภาพต่างๆนะครับโดยใช้เป็นเกณฑ์นะมันเหมือนกันอย่างไร มีลักษณะอย่างไรนั่นคือความแตกต่างกันดังนั้นผู้จะใช้เกณฑ์ตัวนี้มันจะมีอะไรบ้างเขาบอกว่ามาดูบรรทัดถัดมาเนี่ยนักเรียนดู ผู้ที่มีทักษะในการจำแนกประเภทนั้นต้องมีความสามารถนะครับดูตรงนี้นะสามารถที่แสดงให้เห็นว่านะ เกิดทักษะนี้นะประกอบไปด้วย นะประกอบไปด้วยอะไรนะครับหนึ่งเราสามารถจะเกิดทักษะในการจำแนกประเภทนี้มีทั้งหมดนะสามข้อหนึ่งมาดู หนึ่งเราก็สามารถเรียงลำดับการแบ่งพวกสิ่งต่างๆนะครับจากเกณฑ์ที่ผู้อื่น นะจากเกณฑ์ที่ผู้อื่นกำหนดให้ได้นี่คือข้อที่หนึ่ง นะครับดู ในข้อที่สอง เรียงลำดับการแบ่งพวกสิ่งต่างๆนะครับโดยใช้เกณฑ์ตัวเองเห็นไหมโดยใช้เกณฑ์ของตัวเองได้ ข้อที่สาม บอกเกณฑ์ของผู้ที่ใช้เรียงลำดับโดยแบ่งพวกได้ เห็นไหม ทั้งสามข้อนี้เป็นพื้นฐานในการจำแนกประเภทเราต้องมีนะครับนักเรียนเราต้องมี ดังนั้น เราเห็นวัตถุอะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่ามีลักษณะอย่างไรมันเป็นประเภทอะไรดังนั้นมาดูตัวอย่าง ในยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น มันมีผลไม้นะครับอยู่ชุดหนึ่ง ผลไม้อยู่ชุดหนึ่งมีอะไรมั่งหนึ่งมะยม นะครับตรงนี้มะยมแอปเปิ้ลมะขามส้มโอ มะยมแอปเปิ้ลมะขามส้มโอตรงเนี้ย เราสามารถ แยกเกณฑ์ได้เอาอะไรใช้เป็นเกณฑ์นะเราสามารถมองด้วยตาเปล่าเรารู้แล้ว ดังนั้นเอามาดู เราเราให้กำหนดเห็นไหมเนี่ยนะให้เรากำหนดว่าเราใช้อะไรเป็นในการจำแนกเช่น นะครับเราใช้อะไรในการจำแนกเช่นนะครับการจำแนกเนี้ย เขาบอกว่า จากการเรียงลำดับขนาดนะครับเรียงลำดับขนาดเป็นเกณฑ์ ขนาดเป็นเกณฑ์ตัวนี้หมายความว่าขนาดใหญ่ไปหาเล็กหรือเล็กไปหาใหญ่ก็ได้โดยใช้เป็นเกณฑ์นะครับนะตรงนี้ในรูปภาพไหนใหญ่กว่าก็เรียงจากใหญ่ไปหาเล็กหรือเล็กไปหาใหญ่ก็อยู่ที่นะดุลพินิจของตัวเรานั่นเองนักเรียน ดังนั้นเอามาดู ถัดมาก็มาใช้อะไรใช้ในการจำแนกตามลักษณะใบ ใบเป็นเกณฑ์ ถามว่าใบ ผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยใบจะมีลักษณะยังไงครับแตกต่างกัน บางครั้งใบใหญ่ใบเล็กใบเรียวใบสั้นใบหยักนะครับตรงนี้ มาใบกลมรีดังนั้นโดยใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์ก็ได้ นะครับแล้วแต่ นะครับแล้วแต่ตัวเราที่จะกำหนดว่าใช้อะไรในการ เป็นเกณฑ์ในการจำแนกประเภทของผลไม้ นะครับดังนั้น ในภาพนี้ในกิจกรรมนี้นะครับครูมีกิจกรรมที่ต้องให้เราทำคือใบงานตรงนี้อ่ามาดูพร้อมๆกันนะครับ นี่มาแล้ว นะครับมาแล้ว นะ ดังนั้นนะหัวข้อสองใหญ่ตัวนี้เขาบอกว่าจากภาพใช้อะไร ในการจำแนกนะครับตรงนี้ดูรูปภาพ เห็นไหม อันนี้นะ อันนี้ดอกอะไรดูด้วยนะครับดอกไม้แต่ละชนิดพุทธชาติพวกนี้นะครับดอกบัว พวกนี้ แต่ดอกมันเหมือนกันหมดคำว่าบัวบัวแต่ละชนิดมีสีที่แตกต่างกันนะครับให้ดูตามรูปภาพ นะ มันมีบัวอะไรบ้างเราก็ต้องดูแต่ละบัวนะครับดูในรูปภาพนะครับชัดเจนไหมครับ นะดูในรูปภาพอันนี้คือแต่ละบัว นะครับนะ เห็นไหมให้จำแนกประเภทของบัว เห็น นะสีที่แตกต่างกันอันนี้บัวลายบัวตูมหรือบัวหลวง นะอันนี้บัวอะไรเราก็ต้องดูรูปภาพนะครับอ้าวต่อไป เมื่อผักภาพตัวนี้ใช้อะไร ในการจำแนกนะเอามาดูตรงนี้เห็นไหมด้านล่าง หนึ่งสีของดอก สองกลีบของดอก สามสกุลของดอกบัวสี่ความสวยงาม ถามว่าในภาพนี้เราจะอะไรจำแนกแล้วแต่เราเราที่จะกำหนดแล้วอะเราต้องใช้อะไรสีของมันได้ไหมได้ เห็นไหมดอกบัวมีสีเหลืองสีบานเย็นสีส้มสีอะไรเนี่ยสีขาวแล้วแต่ นะครับตัวนักแล้วแต่นักเรียนจะกำหนดคิดว่านักเรียนใช้ข้อไหนนักเรียนก็กาข้อนั้น ต่อไปมาดูข้อที่สาม อืม สามตัวนี้เขาบอกว่าจากภาพบอกชื่อสัตว์ ตามการออกลูกดูดีๆนะครับตามหัวข้อบอกชื่อสัตว์ตามการออกลูกออกลูกเป็นตัวเขาให้ออกลูกเป็นตัว ดังนั้นในรูปภาพนี้นักเรียนก็สังเกตได้แล้วว่าในการจำแนกสัตว์ต่างๆตัวเนี้ย สัตว์ตัวไหนสัตว์ตัวไหนมันมีลักษณะอย่างไรสัตว์อะไรที่สามารถออกลูกเป็นตัวได้ นะครับตรงนี้นะครับนะ ดูด้วยนะอันนี้นะการออกลูกเป็นตัว เห็นไหมคือการจำแนกเขาให้จำแนกการออกลูกเป็นตัวการจำแนกสัตว์อันนี้คือจำนวนขา เห็นไหม ถามว่าสัตว์สองขาออกลูกเป็นตัวได้ไหมออกมาเป็นไข่ก่อนใช่ไหมไก่เออแต่วัวออกลูกมาเป็นอะไร ตัวสัตว์สี่เท้าเห็นไหมหมาก็ออกลูกมาเป็นตัวเห็นไหมต้องดูให้ดีนะครับต้องดูส่วนขาอ้าวมาดู ดังนั้นในการตอบคำถามข้อนี้ข้อที่สี่บอกว่า จากภาพด้านบนบอกชื่อสัตว์แล้วออกลูกเป็นไข่ นะครับตรงนี้ออกลูกเป็นไข่นักเรียนตรงนี้สัตว์อะไรที่ออกลูกเป็นไข่นักเรียนก็เขียนลงมาด้านนี้ด้านหลัง ด้านขวามือของเรา ห้า จากภาพด้านบนบอกชื่อสัตว์ที่มีขาสองขา หนึ่งคะแนนนักเรียนก็เขียนชื่อสัตว์ลงไป นะครับตรงนี้ นะ ตรงนี้คือภาพ นักเรียนครับตรงนี้ถ้า นักเรียนวาดได้ นะนักเรียนก็วาด นะครับตรงนี้ไม่ว่ากัน นะครับแต่ ขอให้นักเรียนทำนะครับลงในสมุดเรานะครับมีแค่ห้าข้อ นะว่าสวยไม่สวยไม่เป็นไรครูไม่ว่า นะครับขอให้มีขอให้ตอบคำถามจากตรงนี้ในใบงานของเรา โอเคนะครับนะสำหรับใบงานนี้เราดูทันไหมลูกดูทันไหม นะดูทันไหมตรงนี้นะครับอันนี้คือใบงานของเรา นะที่เราต้องทำให้ครู นะ โอเคนะใบงานที่นี่ได้แล้วทักษะการจำแนกเห็นไหมนี่คือภาพที่หนึ่งอ่ะมาดูอันแรกก่อน เห็นไหมใบงานที่หนึ่งตรงนี้เอามาดูทักษะการจำแนกชื่อ ชั้นนามสกุลตรงนี้เห็นไหม ภาพจากภาพใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกอันนี้คือข้อแรกเลยข้อที่หนึ่งเมื่อกี้โดดไปข้อสองขอโทษทีข้อหนึ่ง จากภาพนี้เราใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกการจำแนกดอกไม้ตามจำนวนดอกเห็นไหม เออเห็นไหมอันนี้คือภาพให้เราเห็นเห็นนะอันนี้ดอกเดียว ตรงนี้เขาเขียนว่าดอกเดียวอันนี้คือดอกช่อ คำว่าดอกเดียวหมายความว่ามันมีดอกเดียวนั่นเองเห็นไหมอันนี้คืออะไร นะดอกอะไร นะชบาตรงนี้ดอกช่ออันนี้คือมีกี่ช่อโอเคนะอันนี้คือภาพให้เห็นอันนี้ข้อที่หนึ่งนะ นะภาพที่หนึ่งก็คือใช้อะไรในการจำแนกสีของดอก จำนวนดอก เกสรดอก กลิ่นของดอกนะครับ ตรงนี้นี่ นะครับที่ครูพูดไปเนี่ยนะใช้อะไรในการจำแนกข้อที่หนึ่งข้อไหนอันใช้ในการจำแนกข้อที่หนึ่งอันไหนใช้ในการจำแนกนักเรียนก็กาไปหรือขีดถูกไว้หรือวงกลมไว้ก็ได้ นะครับข้อที่สองข้อที่สองก็อยู่นี่ที่ครูบอกแล้วว่า จากภาพตรงนี้ใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกตรงนี้อันนี้ข้อสองมีทั้งหมดนะ นักเรียนครับมีทั้งหมดแค่ประมาณห้าข้อเท่านั้นนะลูกนะไม่ต้องซีเรียส นะครับตรงนี้โอเคไหม ทันไหมมีห้าข้อนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะลูกนะ ให้ทำลงในสมุดนะลูกนะนะเพราะว่ากูจะได้เช็คได้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะทำการเก็บคะแนนในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับนักเรียน